อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เอริก เทนฮากตอบประเด็นอนาคตเมสัน กรีนวูด เอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจกแจงถึงอนาคตการค้าแข้งในทีมผีแดงของเมสัน กรีนวูดออกมาอย่างชัดเจนแล้ว หลังหัวหอกจอมขาวยังคงถูกต้นสังกัดพักแข้งอย่างไร้กำหนด กรีนวูดไม่ได้เล่นให้กับแมนยูมานาน 18 เดือนแล้ว นับตั้งแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม พร้อมตั้งข้อหาพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงกักขังหน่วงเหนี่ยว ต่อคดีความดังกล่าว ดาวยิงทีมชาติอังกฤษไม่ถูกดำเนินคดีในทุกข้อหาแล้ว ตามที่อัยการแถลงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่แมนยูยังไม่ส่งเขาลงเล่น และยืนยันที่จะสอบสวนเป็นการภายในมาจนถึงทุกวันนี้ โดยกรีนวูดได้แต่ซ้อมลำพัง และไม่มีชื่อเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา เทนฮากไม่พ้นถูกสื่อสอบถามถึงอนาคตของกรีนวูดในทีมแมนยู ซึ่งเขาชี้แจงอย่างชัดเจนว่า แน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจของสโมสร ผมแชร์ความคิดเห็นของผมแล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสรและเราต้องยอมรับ ต่อข้อถามว่าเขาอยากเก็บกรีนวูดไว้กับทีมหรือไม่เทนฮากตอบว่า ผมไม่อาจพูดอะไรได้มากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมแชร์ความเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ดังนั้นเราต้องรอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังมีอนาคต เอริค เทนฮากกระตุ้นแฮร์รี่ แม็กไกวร์ต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริง เอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดปากยืนยันแฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังมีอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด พร้อมกระตุ้นให้อดีตกัปตันต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมให้ได้ เนื่องจากผีแดงยังต้องการเก็บเขาไว้ เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษถูกเจ้านายชาวดัตช์ปลดออกจากตำแหน่งกัปตันอย่างถาวรแล้ว เนื่องจากเขาไม่มีตำแหน่งในโผ 11 คนแรกของสโมสร ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสได้รับการแต่งตั้งให้สวมบทบาทสำคัญแทนในซีซั่นหน้า หลังถูกริบปลอกแขนกัปตัน แม็กไกวร์ก็ถูกคาดหมายว่าจะโดนขายทิ้ง แต่ล่าสุดเทนฮากระบุว่าดาวเตะอังกฤษรายนี้ยังมีอนาคตกับผีแดง พร้อมกระตุ้นให้เขาแย่งตำแหน่งกลับมา เราต้องการนักเตะมากกว่า 11 คนเราต้องแข่งขัน ดังนั้นเขาสามารถต่อสู้เพื่อตัวเองในทีมได้ เขามีศักยภาพ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะคว้าตำแหน่งของเขาได้หรือไม่ ตอนนี้เราสามารถโฟกัสบทบาทของเขาได้มากขึ้น แต่เซนเตอร์ฮาล์ฟต้องสื่อสารเพื่อการจัดระบบ มันเป็นพื้นที่สำคัญที่คุณต้องโชว์ฟอร์มให้ได้ในฐานะเซนเตอร์ฮาล์ฟ อย่างไรก็ตามเทนฮากยอมรับว่าแม็กควายผิดหวัง หลังถูกถอดออกจากตำแหน่งกัปตันทีม แต่ก็ยืนยันว่าเขายังต้องการเก็บดาวเตะรายนี้เอาไว้ และเชื่อว่าการตัดสินใจของเขาจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่าย ผมคิดว่าทุกคนสามารถเข้าใจได้สำหรับนักเตะว่ามันเป็นความผิดหวัง แต่มันสามารถเกิดประโยชน์ต่อทีมและแฮร์รี่ได้ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญ เราต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟ4รายเป็นอย่างน้อย คุณได้เห็นเมื่อซีซั่นก่อนว่าเราเล่นหลายเกม เราพอใจมากที่มีแฮร์รี่อยู่ในขุมกำลังของเรา วารานเชื่อผีแย่งแชมป์ได้แต่ต้องสม่ำเสมอ ลาเฟวารานปะกหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทีมจะสามารถแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ เพียงแต่ต้องรักษาความสม่ำเสมอด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะได้รับคำชื่นชมจากผลงานในฤดูกาลแรกของเอริค เทนฮากแต่ปีศาจแดงก็ตามหลังแมนซิตี้ทีมแชมป์ถึง 14 คะแนน ถึงกระนั้นวารานชี้ว่าทีมแสดงเห็นแล้วว่าสามารถเอาชนะใครก็ได้ พร้อมบอกว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ เราต้องมีความเชื่อ บางครั้งความแตกต่างระหว่างทีมที่ดีและทีมระดับท็อปคือเรื่องของจิตใจ นี่คือฤดูกาลใหม่และทุกอย่างเป็นไปได้ การไล่ล่าแมนซิตี้เป็นความท้าทายครั้งใหญ่แต่เราพร้อมลุย พรีเมียร์ลีกเป็นการแข่งขันที่ยากในการเอาชนะ ในการแข่งขันทุกปีมีความยากมากยิ่งขึ้น ทุกทีมแข็งแกร่งและอยู่ในระดับที่สูงมาก ดังนั้นคุณต้องพร้อมสำหรับความท้าทายนั้น มันเป็นเรื่องยาก แต่เราพร้อมสู้ในทุกเกม ผมคิดว่าเราแสดงเห็นในฤดูกาลที่แล้ว ว่าเราสามารถเอาชนะทุกทีมในโลกได้ เมื่อคุณมองไปที่ฤดูกาลเราต้องการความสม่ำเสมอ เราสามารถเอาชนะทีมไหนก็ได้ แต่มันก็ยากเพราะคุณต้องทำให้ได้ทุกๆ3วัน นั่นคือความท้าทายและความต้องการ